ต่อไปเรามาดูข้อ 15 กันเลยนะครับ ข้อ 15 เนี่ยนะครับ โจทย์บอกว่า กำหนดให้ a และ b นะครับ ซึ่ง a และ b เนี่ยเป็นพหุนาม ซึ่งให้สมการมา 2 สมการนะครับ สมการที่ 1 กับสมการที่ 2 นี่เขาถามว่าถ้า a ลบ b เนี่ยให้ความสัมพันธ์มานะครับ เท่ากับ ax กำลัง2บวก bx นะครับลบ cy กำลัง2แล้วจงหาค่าของ a บวก 2b และก็บวก c แสดงว่าสิ่งที่เราต้องหาคือเราต้องหาอะไรครับ เราต้องหาค่า a b และ c ออกมาให้ได้ หาค่า a b c ออกมาให้ได้นะครับ งั้นดูข้อนี้เลย อันดับแรกผมให้ตัวนี้เป็นสมการที่1แล้วกันนะครับ สมการที่2อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะนำ สมการที่2เนี่ยคูณ3เพื่ออะไร เพื่อจะให้ b มันเท่ากันนะครับ จะนำสมการที่2คูณ3สมการที่2คูณ3ได้อะไรครับ คูณเลยนะครับ2คูณ a คูณ3นะครับ3คูณ a ก็ได้ 3a ใช่ไหม ได้ 3a บวก 3b นะครับ ลบก็คือเป็นลบอะไรครับลบ 3x กำลัง2ลบ 12 xy บวก 18y กำลัง2นะครับ อันนี้เป็นสมการที่3คูณเสร็จแล้วนะครับ จับสมการที่3เนี่ยไปบวกกับสมการที่1ได้เลย เพราะว่า3บวก 3b กับลบ 3b เท่ากันสามารถ2สมการเนี่ยนะครับกำจัดได้กำจัด b ได้นะครับ เพราะนั้นนำสมการที่1นะครับมาบวกกับสมการที่3ได้เลย บวกกันก็จะได้ 5a ใช่ไหมครับ 5a เท่ากับ 5x กำลัง2ลบ 5xy บวก 10y กำลัง2นะครับ สังเกตดูไหมว่ามี5เป็นตัวร่วมหมดเลยนะครับ เพราะงั้นนำ5หารตลอด อันนี้เป็นสมการที่4ก็ได้ครับ4สมการที่4หารด้วย5นะ จะเหลือแค่ a เดียวนะครับ เท่ากับ x กำลัง2ลบ xy แล้วก็บวก 2y กำลัง2 พอได้ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ สมการนี้เนี่ยเราได้ a แล้วใช่ไหม เนี่ยเรารู้ค่า a ละโปเชเลยนะครับรู้ค่า a พอรู้ a ปุ๊บก็นำ a ตัวเนี้ยที่ได้นะครับ ไปแทนใน สมการที่2เพื่ออะไรล่ะ เพื่อจะได้หา b นะครับ นะผมจะนำ a เนี่ย แทนสมการที่2นะเพื่ออะไรเพื่อหา b นะครับแทนสมการนี้ ชวิงเอา a ตัวเนี้ยไปแทนตัวนี้ได้เลย เริ่มแทนกันเลยนะครับจะได้อะไร แทน a ไปเลยนะ a มีค่าเป็น x กำลัง2ลบ xy บวก y บวก 2y กำลัง2นะครับ บวก b ใช่ไหม เท่ากับ ลบ x กำลัง2ลบ 4 xy บวก 6y กำลัง2เพราะงั้น b จะเท่ากับอะไรครับ b เดียวก็จะเท่ากับ ฝั่งซ้ายตัวนี้นะครับฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นบวกย้ายไปลบฝั่งขวาให้หมดเลยนะครับ ลบกันก็จะได้ลบ 2x กำลัง2ลบ 3xy บวก 4y กำลัง2ถูกไหมครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าอันนี้บวก x ย้ายเป็นลบ x ใช่ไหมลบ x เป็นลบ 2x นะครับลบ xy ย้ายไปฝั่งนู้นเป็นบวก xy บวก xy กับ4ลบ4ก็เหลือลบ 3xy นะครับ 2y กำลัง2เป็นบวกย้ายไปเป็นลบก็เหลือ 4y กำลัง2เพราะงั้นได้ b ละ ได้ b ออกมานะครับ ได้ a ได้ b เสร็จแล้วที่ทำไงต่อ ได้ a กับ b ทีนี้ เราก็เทียบสัมประสิทธิ์เลยนะครับ ดูจากตรงนี้นะจากสิ่งที่โจทย์ให้มาตรงนี้นะครับ โจทย์บอกว่าอะไร a ลบ b เท่ากับ ax กำลังสอง บวก bxy แล้วก็ลบ c ใช่ไหมครับเอา a ลบ b นะครับเราเทียบให้มันตรงกันนะครับว่า a คืออะไร b คืออะไรนะครับ เดี๋ยวมาเทียบกันเลย งั้นจะเริ่มเทียบสัมประสิทธิ์แล้วนะครับ ขออนุญาตเลื่อน ใช้วิธีการเทียบสัมประสิทธิ์ เทียบสัมประสิทธิ์นะครับ เราจะได้ว่า a ลบ b นะครับ เท่ากับทั้งสองข้างนะครับเดี๋ยวเทียบให้ดู เทียบสัมประสิทธิ์ของ a ลบ b ก้อนนี้มันเท่ากับอะไร ที่โจทย์ให้นะครับโจทย์บอกว่า เขียนของเราเลยนะครับ ของเราเลยดู a ลบ b ของโจทย์นะเท่ากับ ax กำลังสองบวก bxy ลบ cy กำลังสองนะครับ โจทย์ให้มานะ บวก bxy ลบ cy กำลังสอง อันนี้สิ่งที่โจทย์ให้มานะครับเท่ากับของเราบ้าง ของเราเราจะเป็นอะไรนะครับ a ลบ b เอามาดูกัน a ลบ b นะครับ ตัวนี้ x กำลังสองลบกับลบ 2x กำลังสองจะได้อะไรครับ ได้3ไหมลบลบเป็นบวกใช่ไหมครับก็ได้ 3x กำลังสอง ต่อไป3 x 2ต่อไปมาดูต่อลบ xy ลบ xy ลบกับลบ 3xy ก็คือลบ xy บวก 3xy คำตอบที่ได้คือบวกอะไรครับ บวก 2xy ต่อไปนะครับ 2y กำลังสองลบ 4y กำลังสอง ก็จะได้ลบ 2y กำลังสอง ทีนี้เทียบเลยนะครับเทียบสัมประสิทธิ์ เห็นไหมครับฝั่งเนี้ยโจทย์ให้มาฝั่งเนี้ยของเรา a เป็นเท่าไหร่ครับ มาดู a เป็น3 b เป็นอะไร b เป็น2ใช่ไหมครับ c เป็นอะไรครับ c เป็น 2ถูกไหมดูตามตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะได้ว่า a เท่ากับ3 b เท่ากับ2และก็ c เท่ากับ2เพราะงั้นสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ โจทย์ถามว่า a บวก 2b บวก c นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ3บวก2คูณ3บวก2ได้เท่าไหร่ครับ ได้9ข้อนี้ตอบ9กาเลยนะครับตอบ9กาโชโชเลยนะครับ15ผ่านนะครับ ต่อไปไปดูข้อที่16ข้อที่16เนี่ยดูนะครับเขาบอกว่า รูปต่อไปนี้เมื่อคลี่ เป็นรูปคลี่ของ สี่เหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่งนะครับเป็นรูปไหนล่ะครับเดี๋ยววาดให้ดูสี่เหลี่ยมมุมฉาก เป็นรูปนี้นะครับ มุมฉากหนึ่งรูปเนาะ มุมสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปนี้นะครับ เราจะได้อะไรเขาบอกว่าถ้าพื้นที่ ถ้าพื้นที่ของสี่เหลี่ยมกขคเท่ากับ112 56และ98กขคนะครับ112 56และ98แทนค่าไปเลยกไก่เป็น112ขอไข่เป็น56และคอควายเป็น98เราจะรู้อะไรบ้าง สิ่งที่เราจะรู้คือดูดีนะตรงนี้สำคัญมาก ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้เนี่ย จะเป็นพหุคูณของ112กับ56เพราะว่ากเนี่ยมันคือกว้างคูณยาวใช่ไหม กว้างเนี่ยด้านนี้กว้างนะครับกว้างคูณยาวกว้างเนี่ย ใช้ร่วมกับรูปขอ ถูกไหมครับด้านนี้ใช้ร่วมกันนะครับแสดงว่าต้องมีตัวใดตัวหนึ่งที่หาร112กับ56ลงตัว นะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันขอใช้ร่วมกับคอเห็นไหมครับ ด้านเนี้ยขอใช้ร่วมกับคอ เริ่มแรกเลยเดี๋ยวผมจะหาความยาวด้านของกกับคอก่อนนะครับกกับคอตัวนี้ใช้ร่วมกันใช่ไหมร่วมกันนะครับ ร่วมกัน แต่ว่าเราจะหาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะหาตรงนี้นะครับ สีชมพูก่อน ว่ากกับคมีด้านนี้ร่วมกันเป็นเท่าไหร่นะครับ เริ่มจากการ หาความยาวด้านนะครับ หาความยาวด้านของด้านกและด้านค เพราะว่าดูนะถ้าประกอบเป็นรูปทางด้านขวามือใช่ไหมครับ ด้านนี้เท่ากันอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมเท่ากัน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  ตรงนี้เท่ากันหมดเลย นะครับสีชมพูจะเท่ากันหมดเลยนะครับ สีชมพูจะเท่ากันหมดนะครับเพราะว่าประกอบกันจะเป็นแนวตั้งใช่ไหมแนวตั้งของทุกรูปอยากรู้ว่าแนวตั้งคือตัวหารร่วมกันก็คือหารหรมนั่นเองนะครับ112กับ98แม่อะไรหารดีนะครับ112กับ98เลือกใช้แม่2ก่อนง่ายๆนะครับ2 5เป็น10ใช่ไหมเศษ1 2 6 12 2 4เป็น8 2 9 18นะครับ แม่7 7 8 56 7 7 49หมดละ หาต่อไม่ได้ละ เพราะจะได้หรมเป็น14นะครับ แสดงว่าด้านร่วมกันสีชมพูเนี่ยเป็น14หมดเลย ยาว14นะครับ14สีชมพูเป็น14นะ เนี่ย14หมดเลย14นี่ก็14ถ้าแต่ด้านของสีชมพูเป็น14ปุ๊บ เราจะรู้อะไรครับเราจะรู้ว่า สีชมพูก็เท่ากับฝั่งนี้ใช่ไหมสูงนี้เป็น14ด้วย ถูกไหมครับเพราะสีชมพูเป็น14เนี่ย แนวตั้งเนี่ยเป็น14 14 14หมดเลยทั้ง4ด้านนะ ถ้าตรงนี้เป็น14เอาดูนะ14 14คูณอะไร112ท่องไหม14สิ4 6 4 5 70 14 6 8 14 4 7 98 14 8 112อ่ะได้ละสีเขียวเป็น8อ่ะขยายรูปให้ดู นี่เป็น8ถูกไหม เพราะ14คูณ8ได้112นะครับ8อะไรคูณอะไร56 8 7ตัวนี้ก็ต้องเป็น7ถูกไหมครับ งั้นด้านยาวนี่ก็จะกลายเป็น8 7สูง14ได้รูปละที่โจทย์ถามว่าอะไร ถามว่า จงหาว่ารูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่เกิดจากการประกอบลูกคี่นี้มีปริมาตรกี่ลูกบาศก์โอ้ง่ายๆเลยนะครับปริมาตร แทนค่าไปเลย แทนค่าไปเลยครับปริมาตรเท่ากับอะไร แทนไปเลยนะครับ ปริมาตรครับก็เท่ากับ กว้างคูณยาวคูณสูงนั่นเองนะครับ กว้าง7คูณ8คูณ14เป็นเท่าไหร่ครับ7 8 56 56คูณ14ได้784นั่นเองนะครับ ได้คำตอบแล้ว784นะครับเพราะฉะนั้นตอบข้อ1นะครับ ตอบข้อ1ต่อไปข้อ17ข้อ17โจทย์บอกว่า ลวดนะครับต้องการเอาลวดเนี่ย ไปพันรอบผิวข้างของทรงกระบอกที่มีรัศมี35สูง7ถามว่าปริมาตรลวดมีเท่าไหร่เนี่ยสิ่งที่โจทย์ต้องการหา ปริมาตรลวดทองแดงเพราะงั้นวาดรูปก่อนเลยนี่เป็นแบบนี้ นี่คือทรงกระบอกนะครับ มองให้เป็นทรงกระบอก เป็นทรงกระบอกสมมุติถ้าขี้มันออกมาจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะได้ สี่เหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ยนี่คือรูปคี่ของทรงกระบอกใช่ไหม รูปคี่ทรงกระบอกปุ๊บตรงนี้ก็คือ2 พาย r เพราะว่าเวลาพันเนี่ยมันพันรอบวงนี้พอดีครับเหมือนเรากรรไกรตัดออกโชะแล้วกางมันออก มันก็ได้2 พาย r นะครับสูงก็เป็นเท่าไหร่ โจทย์บอกแล้วสูงเป็น7ก็เป็น7ตรงนี้นะครับ7ก็ถามว่า ปริมาตรของลวดทองแดงใช่ไหมที่พันลวดทองแดงจะพันรอบนี้ตลอดนะครับ ลวดทองแดงที่พันนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ ลวดทองแดงนะครับยาวไปเรื่อย ลวดทองแดงนะครับลวดทองแดง ซึ่งลวดทองแดงเนี่ยเวลาพันรอบนี้นะครับ ความยาวของมันเนี่ยคืออะไรครับ ก็คือยาวมันคือเส้นนี้ใช่ไหม ใช่ไหมครับเส้นนี้คือ2อะไรครับ2 พาย r ถูกไหมเส้นนี้ เนี่ยคือลวดมันจะพันรอบๆเพราะฉะนั้นยาวเนี่ย2 พาย r 2 พาย r เนี่ยคูณกับจำนวนรอบนะครับเพราะงั้นแล้วเรามาหากันว่าได้กี่รอบนะครับ จำนวนรอบที่พันนะครับ ดูนี้ก่อน2มิลลิเมตร เปลี่ยนเป็นเซนก็คือคูณกับ1ส่วน10ใช่ไหมครับ ได้ 0.2 cm เพราะฉะนั้นจำนวนรอบก็คือ7หารด้วย 0.2 35 รอบ ถูกไหมพันไปเงี้ย35รอบเลยนะครับ ถูกไหมความยาวมันคือ2 พาย r ตรงนี้ใช่ไหมครับ2 พาย r คูณกับจำนวนรอบ เนาะ มันจะได้ว่า ความยาวลวดที่พันนะครับก็คือ2 พาย r คูณกับจำนวนรอบ ความยาวลวดคือ2 พาย r คูณจำนวนรอบ แต่ว่าโจทย์ได้หาอะไรครับ หาปริมาตรใช่ไหม ปริมาตรของลวดทองแดง เพราะฉะนั้นแทนค่ากันเลยนะครับ ปริมาตรลวดทองแดงนะครับ ปริมาตรลวดทองแดงเท่ากับ ก็คือตรงนี้พื้นที่ฐานนะคูณกับความสูงใช่ไหม ความสูงคือตรงนี้ความยาวลวดนั่นเองนะครับ ก็คือพื้นที่ฐานละกันจะได้ไม่งงที่ฐานก็คือวงกลมตรงนี้ใช่ไหมครับตรงนี้นะวงกลม วงกลมเราให้เป็น พาย r กำลังสอง ถูกไหมพาย r กำลังสอง คูณกับความสูง ความสูงของ หรือความยาวของลวดที่มันยาวไปเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ2 พาย r ใช่ไหมครับคูณกับจำนวนรอบถูกไหม ว่าได้กี่รอบมันก็จะกลายเป็น 2 พาย r คูณกับจำนวนรอบ นะครับ อันนี้ของทองแดงนะ ไม่เกี่ยวกับรูปตัวนี้นะครับไม่เกี่ยวกันนะทองแดงจะเป็นเกี่ยวกับตัวนี้นะครับทองแดงเพราะโจทย์ได้หาปริมาตรของลวดทองแดงงั้นแทนค่าไปเลย พายโจทย์ให้เป็น22ส่วน7 r เท่าไหร่ครับ r เป็น35หรือเปล่า ไม่ใช่ r เป็นเท่าไหร่ ดูเส้นผ่าเขาหาลวดทองแดงนะ ลวดทองแดงเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางเป็น2มิลลิเมตรใช่ไหมก็คือ 0.2 เซนเส้นผ่าศูนย์กลางแต่รัศมีจะเป็นครึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น r ทองแดงนะครับ ก็มีค่าเท่ากับ 0.2 หาร 2 ก็คือ 0.1 เซนนั่นเอง ก็คือ 0.1 คูณ 0.1 นะครับแล้วก็คูณกับ 2 คูณพาย คูณ r คูณกับจำนวนรอบได้กี่รอบครับ35รอบนะครับ35รอบ ทีนี้คิดเลขเลยนะครับ คิดยังไงจะง่าย มาดูกัน ตัดเลข 7ตัดก่อน7 1 7 7ตัดกับอะไรดี7เอา7ตัวนี้ตัดนี่ครับ7 1 7 7 5 3 5 35ใช่ไหมครับ R นี่เป็นเท่าไหร่แก้นิดนึงครับ R ตัวเนี้ย ดู R ตัวนี้ครับ R ตัวนี้2 pi r ใช่ไหม R ตัวนี้คือ R ของ ทรงกระบอกไหม R นี้เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น35เนาะ35 R ใหญ่ คูณกับจำนวนรอบ โอเค7ตัด7 7 5 3 5 7 1 7 7 5 3 5ตัดเสร็จแล้วเหลืออะไรครับ เหลือ22คูณ 0.1 คูณ 0.1 ได้2ตำแหน่งใช่ไหมครับ 0.01 คูณ2คูณ22คูณ2คูณ22คูณ5คูณ5คิดเลขได้200อะไรครับ242หน่วยเป็นลูกบาศก์เซน กำลัง3งั้นข้อนี้ต่อ242 R ตรงนี้เป็น R ใหญ่นะครับ จะได้ไม่งง2 พาย R ใหญ่คูณกับรอบนะครับ นึกภาพนะครับ นึกภาพว่าลวดทองแดงเป็นแบบนี้ ลวดทองแดงแบบนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือ พาย r เล็กกำลังสอง r ของลวดนะครับ แต่ความตรงเนี้ยมันจะคือ2พาย r คูณกับจำนวนรอบใช่ไหม ซึ่งรอบเนี้ย2พาย r ตรงเนี้ยนะครับ มันจะเท่ากับ2พาย r ตรงนี้ เพราะงั้น r นี่เป็น r ของทรงกระบอก มันต้องเป็น r ใหญ่ ถูกไหมครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น r ใหญ่2พาย r ใหญ่คูณรอบ เนี่ยแหละครับ แล้วก็ค่อยเอามา แทนในสูตร โอเคครับ ตอบ 242 นะครับ